สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอเนื้อหาและข่าวสารในวงการอนิเมะที่คุณอาจจะสนใจ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ เรื่องแรก Hunter x Hunter ปล่อยคลิป PV Hisoka x Chrollo เนื่องในโอกาสโปรโมทนิทรรศการโทกาชิโยชิฮิโร่ Ten Puzzle ของ Hunter x Hunter ที่กำลังจัดแสดงอยู่ในขณะนี้ ล่าสุดทางจัมป์ได้มีการปล่อย PV Hisoka x Chrollo แบบมีเสียงพากย์ต่อจาก PV ของกรและคิรัว และรวมเหล่าผู้ใช้เนนออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันแล้ว โดยฮิโซกะจะให้เสียงโดยคุณ นามิคาวะไดสุเกะ ส่วนคุโรโร่จะให้เป็นคุณ มิยาโนะมาโมรุ โดยเรื่องราวเรื่องนี้ก็จะกล่าวถึงกรเด็กหนุ่มผู้ที่อยากเป็น hunter ตามรอยพ่อ จากนั้นก็ได้เข้าไปสอบ hunter ที่สุดแสนจะยากเย็น ที่นั่นกรได้พบกับเหล่าเพื่อนๆ ที่หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่ชวนให้ติดตาม และความสนุกจนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนดังอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว โดย Hunter x Hunter เป็นผลงานมังงะของอาจารย์โทกาชิ โยชิฮิโร่ที่ตีพิมพ์กับนิตยสารโชเนนจัมป์มาตั้งแต่ปี 1998 แต่เนื่องจากปัญหาเรื่องสุขภาพของอาจารย์ผู้เขียนทำให้เรื่องนี้ต้องหยุดตีพิมพ์เป็นระยะระยะ และหลังจากที่ล่าสุดได้หยุดไปนานกว่า 3 ปี 11 เดือน ในที่สุดแล้ว Hunter x Hunter ก็ได้กลับมาตีพิมพ์ใหม่อีกครั้ง เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2022 บนนิตยสารโชเนนจัมป์และตีพิมพ์แบบต่อเนื่องถึง 10 ตอน แต่ก็ดูเหมือนว่าปัญหาเรื่องสุขภาพของอาจารย์โทกาชิก็น่าจะยังไม่ค่อยสู้ดีนัก โดยในการประกาศของทางจัมป์ระบุว่า หลังจากที่พิจารณาเรื่องสุขภาพของอาจารย์ และปรึกษาหารือกัน เราจึงตัดสินใจว่า Hunter x Hunter หลังจากตอนที่ 401 เป็นต้นไป จะไม่ตีพิมพ์แบบรายสัปดาห์อีกแล้ว และจะไปตีพิมพ์แบบอื่นแทน และทางบรรณาธิการก็จะช่วยให้ความสนับสนุนแก่อาจารย์ไปเรื่อยๆ จนกว่า Hunter x Hunter จะตีพิมพ์จนจบ ส่วนรูปแบบการตีพิมพ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้น ทางโชเนนจัมป์จะประกาศให้แจ้งในภายหลังครับผม ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เราจะไม่ได้เห็น Hunter x Hunter แบบรายสัปดาห์อีกต่อไปแล้ว แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้อาจารย์โทกาชินั้นได้มีเวลาพักเพื่อเขียนเรื่องนี้ให้จบแบบสมบูรณ์นั่นเอง เรื่องต่อไป Solo Leveling เตรียมออกภาคแยกเพื่อเป็นเกียรติแก่นักวาดผู้ล่วงลับ มีข่าวว่ามันฮวาชื่อดังจากเกาหลีเรื่อง Solo Leveling กำลังจะมีภาคแยกใหม่ที่เขียนขึ้นมาเพื่ออุทิศให้แก่ศิลปินผู้วาดจางซองลัก หรือนามปากกาดูบุ ที่เสียชีวิตไปเมื่อกลางปี 2022 โดยภาคนี้จะตีพิมพ์ลงในกากาวเพจและเว็บตูน ตั้งแต่วันที่ 21 มกราคมเป็นต้นไป และจะอัปเดตตอนใหม่ทุกๆวันพุธ ทางนี้ทางทีมงานยังไม่ได้ให้รายละเอียดว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็ต้องรอชมกันต่อไปครับผม โดยประกาศดังกล่าวนั้นมาจากสตูดิโอ Redis ที่ดูบุนั้นเคยดำรงตำแหน่งเป็น CEO ซึ่งเพื่อนร่วมงานนั้นตัดสินใจว่าจะรวมกลุ่มกันเพื่อไว้อาลัยเป็นเกียรติแก่คุณดูบุผู้ล่วงลับ ในฐานะที่เป็นบุคคลที่คนในสตูดิโอให้ความเคารพรัก และช่วยฝึกหัดศิลปินในสตูดิโอมาตลอด ก่อนที่จะเสียชีวิตไปด้วยวัยเพียง 37 ปี จากปัญหาสุขภาพเรื้อรัง และอาการตกเลือดในสมอง Solo Leveling ที่คุณดูบุเป็นผู้วาดและดัดแปลงนั้น ตีพิมพ์ไปทั้งหมด 178 ตอน ตั้งแต่ปี 2018 ก่อนจะจบลงในปี 2021 ส่วนซีรีส์แอนิเมชันที่ทางสตูดิโอ A1 Picture กำลังสร้างอยู่นั้น จะมีกำหนดการฉายภายในปี 2023 นี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง XOLUM หน่อยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง XOLUM แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ